สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Machete ระห่ำกระฉูดภาค สอง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่อาริโซนาชายแดนเม็กซิโก หน่วยทหารหน่วยหนึ่งก็ขนอาวุธมาที่นี่ เหมือนว่าพวกเขากำลังลักลอบนำอาวุธของกองทัพมาขาย แต่ทันใดนั้นริเวล่าและมาเชเต้ที่ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่แล้ว พวกเขาก็โผล่มา ระหว่างที่ทั้งสองกำลังทำการจับกุมกันอยู่ ทันใดนั้นพวกที่ต้องการซื้ออาวุธก็โผล่มาเช่นกันนะครับ มาถึงพวกพี่แกก็กราดยิงทหารไปหวั่นกันทั้งคณะ เหลือไว้แค่มาเชเต้และริเวล่า แต่ในขณะนั้นก็เหมือนจะมีการนัดซ้อนเกิดขึ้น เพราะมันมีพวกผู้ก่อการร้ายอีกกลุ่มหนึ่งขับเฮลิคอปเตอร์เข้ามา พวกพี่แกสวมหน้ากากวีนอมที่หน้าตาดูโคตรจะเอ๋อ มาถึงก็ไล่เก็บพวกโจรก่อนหน้านี้ยับหมา มาเชเต้ก็บอกให้ริเวล่ารีบออกจากที่นี่ซะ แต่เหมือนว่าเธอจะได้ยินพวกมันพูดถึงจรวด ริเวล่าเลยปล่อยเรื่องนี้ไว้ไม่ได้ ในจังหวะนั้นมาเชเต้ก็ใช้อิโต้ของเขาสับโจรตายไปห้าในเวลาไม่ถึงสิบวินาที ลุงแกยังคงโหดเหมือนเดิมนะครับ ริเวล่าก็มาเจอจรวดที่ท้ายรถ แต่ทันใดนั้นไอ้หัวโจกที่ใส่หน้ากากเรมิสเตริโอก็โผล่มา พี่แกก็บอกเธอไม่น่าเห็นมันเลย พอพูดจบมันก็เป่าริเวล่าไปหวันคาที่ มาเชเต้ที่มาเจอก็เสียใจอย่างมากนะครับ จากนั้นเขาก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกรและโดนจับ มาเชเต้ก็โดนนายอำเภอจับมาทรมานนะครับ พี่แกไม่สนเลยว่ามาเชเต้เป็นฆาตกรจริงๆไหม แต่เลือกที่จะตัดสินเองง่ายๆว่าเขาเป็นคนสังหารเจ้าหน้าที่ พูดจบมันก็สั่งให้ลูกน้องแขวนคอมาเชเต้ แต่เหมือนว่าแค่นี้จะเอาลุงแกไม่ลง เพราะขณะโดนแขวนคออยู่เขายังนิ่งและมองหน้านายอำเภอไปไม่ละสายตา แบบนี้ยังเรียกว่าคนได้อยู่ไหม ทันใดนั้นก็มีสายเข้าจากประธานาธิบดี ปลายสายก็ขอคุยกับมาเชเต้โดยตรงนะครับ ลุงแกก็ลงมาจากเชือกและคุยแบบหน้าตาเฉย ประธานาธิบดีก็เรียกให้เขาเข้าพบ เขาขอให้มาเชเต้ไปจัดการมาคอสเมนเดส เพราะมันเป็นหัวหน้ากองปฏิวัติที่เล็งขีปนาวุธมาที่วอชิงตัน มันขู่ว่าจะบึ้มเราถ้าเราไม่ยอมบุกเม็กซิโกเพื่อไปจัดการแก๊งขายยาและความรุนแรง ตอนแรกมาเชเต้ก็ไม่สนใจงานนี้ แต่พอเขามาคิดดูดีๆริเวล่าคงอยากให้เขารับงาน มาเชเต้ตกลงจะช่วย และถ้าเขาทำงานนี้สำเร็จ เขาจะได้เป็นพลเมืองอเมริกาอย่างถูกกฎหมาย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานประกวดนางงาม สาวคนนี้ก็มีชื่อว่าบลองโก้นะครับ เธอเป็นหนึ่งในสายลับของประธานาธิบดี มาเชเต้ก็เข้ามาหาบลองโก้ที่ห้องแต่งตัว เธอก็เล่ารายละเอียดงานและเปิดคลังอาวุธ เช่นเคย ลุงแกก็เลือกอีโต้อันใหม่ แต่อันนี้ใช้ไรกว่าเดิมเพราะมีสามแฉก มาเชเต้ก็ขอให้เธอเล่าเรื่องเมนเดสให้ฟัง บรองโก้ก็บอกเมนเดสคือคนที่บ้าและสติแตกที่สุดเท่าที่เธอเคยเจอมา แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่แกก็อยากสู้เพื่อประชาชน แต่รัฐบาลสหรัฐไม่สามารถเจาะฐานเมนเดสเจอ เบาะแสเดียวที่พวกเขามีคือเด็กเอ็นคนนี้โดยเธอมีชื่อว่าเซเลซ่า เป็นเด็กเอ็นคนโปรดของเมนเดส หาเธอเจอก็เจอตัวมันแน่ และก่อนที่มาเชเต้จะไปทำงานต่อบรองโก้ก็ขอต่อกับตำนานสักหน่อยนะครับ ฉากนี้ต้องใส่แว่น สาม ดี นะถึงจะมองเห็น เสร็จแล้วมาเชเต้ก็มาที่เล้าของเซเลซ่า แต่พอเขาเข้าไปถามถึงเธอ ลุงแกก็โดนไล่กาซะอย่างนั้น และพอมาเชเต้ไปถึงตัวเซเลซ่า เธอก็บอกว่าพาตัวเธอไปได้เลยนะ ถ้าสามารถรอดจากที่นี่ได้ ลุงมาเชเต้เลยพาเธอโดดออกนอกหน้าต่างแบบชิวๆ เซเลซ่าก็พามาเชเต้มารอเรือที่จะมารับ ระหว่างที่คุยกัน มาเชเต้ก็ได้รู้ว่าแม่เล้าในซ่องก็คือแม่ของเธอเอง เซเลซ่าก็บอกเมนเดสไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เขาทำเรื่องร้ายๆก็เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ เขาอยากให้เม็กซิโกดีขึ้น และเธอก็ขอให้มาเชเต้สัญญาว่าจะไม่ฆ่าเมนเดส จากนั้นเรือที่รออยู่ก็มารับ ลูกน้องของเมนเดสซาลอก็ถามว่าไอ้ลุงนี่ใคร เซเลซ่าก็บอกบอดี้การ์ดใหม่ที่แม่จ้างมา เสร็จแล้วมาเชเต้ก็โดนคลุมหัวไปขึ้นหอ เซเลซ่าก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเมนเดสมีสองคนในหนึ่งร่าง หรือเรียกง่ายๆว่าโลกสองบุคลิก บางวันก็เป็นเมนเดสนักปฏิวัติ บางวันก็เป็นเมนเดสสติแตก เดาไม่ถูกว่าจะเจอคนไหน ทันใดนั้นซาลอมันก็ยกปืนขึ้นแล้วบอกเมนเดสฝากข้อความมา จากนั้นมันก็ยิงเซเลซ่าและโยนเธอทิ้ง ซึ่งนี่ก็คือข้อความจากเมนเดสนะครับ พอเข้ามาถึงฐานก็เจอขีปนาวุธลำบักใหญ่ เมนเดสมันก็โผล่ออกมา เหมือนว่ามันจะเป็นแฟนคลับมาเชเต้ และมันก็ถามลูกน้องว่าใครเคยร้องเพลงสรรเสริญให้มาเชเต้บ้าง และพอมีคนยกมือ มันก็สั่งให้ซาลอยิงทิ้งซะอย่างนั้น ชัดเลยไอ้หมอนี่ร่างสติแตก มันก็พลาดนะครับว่าสหรัฐชอบสร้างปัญหาและไม่ตามเก็บ ครั้งนี้มันเลยอยากจะสร้างปัญหาบ้าง แถมตอนนี้ยังฆ่ามันไม่ได้แล้วด้วย เพราะเมนเดสมันเชื่อมชนวนระเบิดไว้กับหัวใจ หากหัวใจของมันหยุดเต้นขีปนาวุธก็จะถูกส่งไปสหรัฐทันที มาเชเต้ก็บอกให้มันยอมปลดชนวนซะ แต่มันก็บอกในโลกนี้มีแค่สองคนที่ทำได้ คนแรกก็คือหมอและหมอก็โดนเป่าทิ้ง คนที่สองก็คือคนที่สร้างขีปนาวุธลูกนี้ ซึ่งเขาอยู่ที่อเมริกา ตอนนี้มาเชเต้ก็ทำอะไรไม่ได้แต่ลุงแกก็ทำการกระทืบลูกกระจอกและจับเมนเดสมาเป็นตัวประกัน ซาลอมันก็ขอหนึ่งหนึ่งกับมาเชเต้นะครับแต่พี่แกก็โดนมีดสามแฉกกระซวกไส้หมดสภาพ ระหว่างที่มาเชเต้พยายามหนีเมนเดสมันก็ปลดสลักขีปนาวุธที่หัวใจซะอย่างนั้นและเวลาก็นับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมมันยังตั้งค่าหัวตัวเองไว้สิบล้านเหรียญเพื่อให้นักฆ่ามาตามลุมถึงมัน มาเชเต้ทุบให้ทีหนึ่งและลากขึ้นหอ ซาลอที่รอดมาได้มันก็ยังตามมาเอาเรื่องนะครับลุงมาเชเต้เลยกระซวกไส้และให้ใบพัดฮอปั่นไอซาลอไปหวานแบบละเอียดจากนั้นเขาก็รีบโทรรายงานสถานการณ์ มาเชเต้บอกตอนนี้เขาไม่สามารถฆ่าเมนเดสได้แล้วประธานาธิบดีเลยผลัดภาระให้มาเชเต้แม่งเลยพี่แกบอกหากมาเชเต้ยังไม่ข้ามมาฝั่งสหรัฐมันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้หาทางข้ามมาเองก่อน บองโก้เลยบอกให้มาเชเต้รีบไปที่ชายแดนเธอจะเป็นคนช่วยเอง เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่สามารถไปต่อได้นะครับลุงมาเชเต้เลยหอบเมนเดสโดดลงมาบนเรือแบบหน้าตาเฉย และลุงแกก็แย่งเรือมาได้แบบชิวๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็โดนดักไว้ทุกทิศทางลุงมาเชเต้เลยใช้เรือเป็นอาวุธและกระโดดลงน้ำพร้อมกับเมนเดสปล่อยให้เรือลอยไปปั่นศัตรูแบบเละเป็นโจ๊กพอเมนเดสมาได้สติพี่แกก็เปลี่ยนเป็นอีกคนแถมมันยังจำอะไรไม่ได้เลยด้วยร่างนี้เหมือนจะเป็นคนดีและมีจิตสำนึกขึ้นมานิด ในรายการวิทยุก็ถูกบังคับให้อ่านข้อความนะครับโดยพวกเขาประกาศค่าหัวของเมนเดสสิบล้านเหรียญและค่าหัวของมาเชเต้ที่มากกว่าสองเท่าซึ่งชีหรือรุทก็นั่งฟังอยู่ด้วย ที่บาร์แห่งหนึ่งมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านตอนแรกพี่แกก็เหมือนจะมาสั่งเหล้านะครับแต่จู่ๆก็ควักปืนขึ้นมา จากนั้นพี่แกก็ยิงบาร์เทนเดอร์พร้อมกับคนในร้านทิ้งซะอย่างนั้น พอทำภารกิจเสร็จพี่แกก็ลอกหนังหน้าทิ้ง ชายคนนี้ถูกเรียกว่าไอ้กิ้งก่าเพราะพี่แกเปลี่ยนหน้าไม่พักทางฝั่งแม่เล้าหรือแม่ของเซเลซ่าเธอก็กำลังระบายอารมณ์อยู่อย่างเมามันและพอเธอได้ข่าวว่าเมนเดสและมาเชเต้อยู่ไม่ไกลเธอก็สั่งให้น้องๆไปเอาเต้าสังหารมา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร มาเชเต้ก็พาเมนเดสมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งทุกสายตาก็จับจ้องไปที่พวกเขาทุกคนในนี้อยากได้ค่าหัวกันหมดแต่ทันใดนั้นตำรวจที่เป็นเพื่อนเก่าของมาเชเต้ก็โผล่มา เมนเดสก็บอกไอ้ตำรวจพวกนี้เลวกันหมดเพราะเขาเคยเข้าไปสืบมาหมดแล้วตำรวจคนนั้นก็เผลอด่าเมนเดสว่าไอ้บ้าเหมือนว่าคำนี้จะไปกระตุกจิตกระชากใจพี่แกนะครับและทันใดนั้นเมนเดสก็กลับไปลากสติแตกพร้อมกับกระทืบตำรวจคนนั้นเละมาเชเต้ก็อยากฆ่าไอ้หมอนี่เต็มทนแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เขาก็หันไปยิงตำรวจคนนั้นแทนนะครับเพราะมันกำลังจะยิงเมนเดสซึ่งถ้าเมนเดสตายขีปนาวุธก็จะทำงานจุดนี้มาเชเต้ไม่มีทางเลือกทันใดนั้นตำรวจก็แห่มากันทั้งสอนอ พ่อครัวที่อยากจะฆ่ามาเชเต้ก็โดนเขวี้ยงมีดปักกลางกระบาลจากนั้นมาเชเต้ก็พาเมนเดสแหกดงกระสุนขับรถหนีไปได้ ไอ้กิ้งก่ามันก็ได้ข่าวของมาเชเต้นะครับมันเลยต้องการจะไปหาเขาแต่มันก็ดันไปถามทางกับเจ้าของปั๊มที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่แกเลยยิงลุงทิ้งและกลายร่างเป็นเลดี้กาก้าซะอย่างนั้น การปลอมตัวในเรื่องนี้มันแหกกฎทุกอย่างในโลกไปเลยนะครับ มาเชเต้ก็พาเมนเดสมาที่คลินิกนะครับเพราะเขาโดนกระสุนเฉี่ยวที่ต้นคอ แต่แก๊งแม่เล้าก็ตามพวกเขามาทัน และตอนนี้มาเชเต้ก็เหลือเวลาแค่ สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นในการหยุดขีปนาวุธ พอมาเชเต้เจอแม่เล้า เราก็จะได้เห็นแล้วว่าเต้าสังหารมันคืออะไรกันแน่ คงคอนเซปต์ดีจริงๆเลยนะครับ โคตร create แต่เต้าเจ๊แกก็โดนมาเชเต้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจช็อตจนตัวปลิว ระหว่างทางเมนเดสมันก็เล่าให้มาเชเต้ฟังว่า ฉันไม่เคยค้ายา ฉันเป็นสายลับให้รัฐบาลเม็กซิโก แฝงตัวเข้าไปอยู่กับแก๊งค้ายา ฉันได้เห็นทุกอย่างและได้ทำทุกอย่าง ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ฉันกลายเป็นพวกมัน และพอวันที่ฉันบอกหัวหน้าว่าฉันอยากถอนตัว ฉันกลับไม่รู้ว่าเขาก็เป็นคนชั่วและรับเงินจากพวกแก๊งค้ายา พวกมันจับเมียและลูกของฉันมา และบังคับให้ฉันดูพวกเธอถูกทรมาน และนั่นก็คือครั้งแรกที่ฉันโดนเมนเดสสติแตกเข้าสิง ฉันอยากเปลี่ยนแปลงเม็กซิโกให้ดีขึ้น ฉันจึงสร้างกองทัพขึ้นมาไว้ต่อกรกับพวกสารเลวทั้งหลาย และฉันยอมตายได้หากทำมันสำเร็จ พอได้ยินแบบนี้ผมนี่อยากให้เมนเดสมันเป็นพระเอกเลยนะครับ พอพูดจบรถก็ดันพังซะอย่างนั้น เมนเดสเลยบอกว่ารู้ว่าจะหารถใหม่ได้ที่ไหน ระหว่างนั้นชีก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่เรื่อยๆ เมนเดสมันก็พามาเชเต้มาที่รังของพวกค้ายา ทั้งสองก็เจอรถหุ้มเกราะคันใหม่ เหมือนหลุดมาจากเรื่อง Red Dead ที่ลุงมาเชเต้แกไปแสดงมาเลยนะครับ แต่การจะได้รถมามันก็ไม่ง่าย เพราะพวกแก๊งค้ายามันมารอต้อนรับพวกเขาอยู่แล้ว มาเชเต้เลยส่งเหยื่อล่อไปรับลูกปืน และพวกเขาก็ขึ้นรถหุ้มเกราะออกไปได้แบบชิวๆ แต่ก่อนจะผ่านกำแพงชายแดนไปได้ เลดี้กาก้าก็ตามมาทันพอดีนะครับ ทั้งสองก็ขับรถเบียดกันอยู่สักพัก เจ๊แม่เล้าก็ตามมาอีกคัน รอบนี้เจ๊แกเตรียมจู่พิฆาตมาด้วย แค่ชื่อก็เสียวแล้วนะเจ๊ เหล่าน้องๆก็กราดยิงใส่รถหุ้มเกราะ มาเชเต้เลยปามีดปักที่หน้ารถของเจ๊ เธอเลยสั่งให้น้องๆรีบสละรถเพราะมีดเป็นมีดติดระเบิด เลดี้กาก้ามันก็ขับแบบไม่ดูทาง และเสยเข้าที่รถของเจ๊จนตัวเองคว่ำ เจ๊แม่เราก็กราดทั้งเต้าสังหารและจู่พิฆาตเลยนะครับ แต่ก็ทำอะไรรถหุ้มเกราะไม่ได้ เมนเดสก็บอกทางข้ามชายแดนให้มาเชเต้ ซึ่งมันเป็นอุโมงค์ใต้ดิน แต่พอข้ามไปได้ไอ้นายอำเภอกับลูกน้องตอนต้นเรื่องก็มาดักรอพวกเขาอยู่แล้ว ทันใดนั้นเมนเดสก็เข้าไปกระทืบพวกมันแบบยับหมา ทำเอาลุงมาเชเต้อึ้งไปนิดๆ จากนั้นพี่แกก็บอกฉันเจ้าหน้าที่พิเศษเมนเดส มาเชเต้ก็งงเลยนะครับว่าแม่งมีกี่ร่างกันแน่ เมนเดสก็บอกจุจุมันเป็นความลับ จากนั้นก็มีทหารวีนอมโผล่มา เมนเดสมันก็กลายเป็นร่างสติแตก แต่พี่แกก็โดนซาลอที่รอดมาได้สับหัวขาดซะอย่างนั้น ส่วนมาเชเต้ก็โดนลุมกระทืบด้วยลูกตะกั่ว โดนกราดแบบยับๆเลยนะครับ พอฟื้นอีกทีแผลของลุงแกก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วนะครับแถมยังนอนแช่อยู่ในบ่อน้ำสบายใจ โชคดีที่หัวใจของเมนเดสยังคงเต้นอยู่ในโหล ชายที่อยู่กับมาเชเต้ตอนนี้เขามีชื่อว่าลูเทอร์วอชคนที่สร้างขีปนาวุธของเมนเดส ลุงแกบอกเป็นแฟนคลับตัวยงของมาเชเต้ แถมยังบอกอีกว่าฉันเป็นคนให้จรวดกับเมนเดสเอง จากนั้นมันก็บอกให้มาเชเต้แต่งตัวแล้วจะพาไปดูบริษัท ซึ่งก็คือวอตเทคบริษัทผลิตอาวุธเทคโนโลยีอวกาศ ลุงแกก็พามาเชเต้เดินดูปฏิบัติการอพยพ และมีสถานีอวกาศอยู่นอกโลก แถมยังมีแผนจะขึ้นไปอยู่เร็วๆนี้ มาเชเต้ก็ถามว่าทำไมต้องเมนเดส วอตก็บอกว่าอเมริกาต้องการปีศาจตัวใหม่ ฉันเลยเสกมันขึ้นมา ฉันสร้างเมนเดสให้มีจรวดทำให้มันเอ๋อเดาอารมณ์ไม่ได้และส่งคนไปอยู่ด้วย ซึ่งก็คือซาลอ มาเชเต้ก็บอกแผนนายเกี่ยวอะไรกับฉัน วอตก็พูดแค่สั้นๆนะครับว่าฉันหวังกับนายไว้มากนะ จากนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ฉันไปทัวร์อวกาศคนเดียว ฉันเจอกับเรื่องที่เรียกว่าอุบัติการณ์ท่ามกลางหมู่ดาว มันมีสิ่งที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นกับฉัน ฉันเห็นอนาคต เห็นจุดจบของโลก นี่คือเหตุผลที่ฉันสร้างยานลำนี้ขึ้นมา ฉันจะบินไปอยู่นอกโลกก่อนที่มันจะระเบิด แถมยังบอกอีกว่านายโชคดีนะ เพราะฉันเห็นเราสองคนไปด้วยกัน วอชบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าตั้งแต่เจออุบัติการณ์ แถมยังบอกให้มาเชเต้ถอยหลังไปสองก้าว จากนั้นเสาเหล็กก็ร่วงลงมา สงสัยลุงแกจะเห็นอนาคตจริงๆนะครับ จากนั้นวอชมันก็พามาเชเต้มาดูคลังอาวุธ ซึ่งเช่นเคยอีโต้ วอชก็บอกเหตุผลจริงๆที่เขาพามาเชเต้มาที่นี่ เขาบอกอยากให้มาเชเต้มาช่วยงาน คนของเขาสู้มาเชเต้ไม่ได้เลยสักคน จากนั้นลุงแกก็สาธิตทันทีเลยนะครับ ซาลอก็เดินเข้ามาแต่ก็โดนมาเชเต้สับหัวไปแบบชิวๆ แค่นั้นยังไม่จบ ซาลอมันก็เดินเข้ามาอีกสามคน แปลว่าไอตอนแรกที่เราคิดว่ามันรอดมาได้ จริงๆแล้วมันคือมนุษย์โคลนนะครับ ผมก็ว่าอยู่โดนเฮลิคอปเตอร์ปั่นไปขนาดนั้นมันจะรอดมาได้ยังไง ซึ่งไอ้สามตัวนี้ก็ไม่สามารถโค่นมาเชเต้ได้ โดนลุงแกเก็บแบบ triple kill วอชมันก็บอกต้องการมาเชเต้ไปทำโคลน เพื่อสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งจริงๆ แต่มาเชเต้ก็ไม่สน ลุงแกเลยหยิบหัวใจของเมนเดสไปหาวิธีแก้เอาเอง วอชมันเลยบอกจริงๆแล้วจรวดไม่ได้มีแค่ของเมนเดส มันยังมีของเกาหลีใต้และรัสเซีย มีจรวดอยู่ทุกที่ ไม่นานขีปนาวุธก็จะระเบิดโลกเละ มาเชเต้ที่ไม่มีทางเลือกเขาเลยประกอบปืนไทบ้านและยิงยัดวอชไปหนึ่งดอก แต่ลุงแกก็หลบได้นะครับ ทั้งสองเลยเปิดฉากสู้กันในที่สุด มาเชเต้ก็หนีมานอกแลบแล้วเจอกับทางตัน แต่ลุงแกก็หยิบปืนโมเลกุลติดตัวมาด้วย พอลองใช้ดูไอ้ปืนนี้ก็โคตรสยองเลยนะครับ เพราะมันละลายคนนะคนเหลือไว้แค่ไส้ วอชที่เห็นท่าไม่ดีเขาก็ลงสนามด้วยตัวเอง มาเชเต้ก็หนีมาที่เฮลิคอปเตอร์ แต่พวกลูกกระจอกก็ยังตามมาอยู่ ลุงแกเลยเกาะใบพัดและลากมีดปาดหัวแบบคมๆ ภาคแรกว่าเวอร์แล้วภาคนี้คูณเข้าไปสิบ และคนที่มารับเขาก็คือชีนั่นเอง ชีก็พามาเชเต้มาที่ฐานเครือข่าย เธอก็บอกแรงงานเม็กซิกันหายไปโดยไร้ร่องรอย ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของวอช มาเชเต้ก็ถามว่าในนี้มีใครสามารถปลดชนวนขีปนาวุธได้บ้าง ชีก็บอกมีอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมันก็คือโอไซริสคู่ปรับของมาเชเต้ที่ฆ่าพี่ชายของเขาในภาคที่แล้ว ตอนนี้มันกลับใจมาอยู่ฝั่งเครือข่ายแล้วนะครับ ในตอนแรกมาเชเต้ก็ไม่ยอม แต่โอไซริสก็เป็นคนเดียวที่แก้จรวดได้ และมันก็บอกฉันมาเพื่อสานต่องานของหลวงพ่อ ขอให้ฉันได้ทำงานไถ่โทษเถอะนะ จากนั้นมาเชเต้ก็โทรหาบลองโก้เพื่อบอกว่าเมนเดสตายแล้ว แต่หัวใจของมันยังคงเต้นอยู่และตอนนี้อยู่กับวอช บลองโก้ก็บอกว่าใจเย็นก่อน วอชคงไม่ใช่คนร้ายหรอก เพราะเขาเป็นสปอนเซอร์งานประกวดนางงามด้วยนะ แถมในมือของเธอยังถือการ์ดที่มาจากวอชด้วยนะครับ จากนั้นทั้งสองก็นัดเจอกัน พอคุยเสร็จชีก็แอบหึง เพราะเธอรู้ว่ามาเชเต้ต่อกับบลองโก้ไปที่เรียบร้อย เธอเลยตัดสินใจไปกับเขาด้วย เพราะเธอไม่ไว้ใจบลองโก้ พอมาถึงบลองโก้ก็สวมโมงมาเลยนะครับ เธอบอกว่าเธอชนะการประกวด จากนั้นมาเชเต้ก็จับไต่บลองโก้ได้ เพราะเธอพูดถึงขีปนาวุธทั้งที่เขาไม่เคยเล่าให้เธอฟังมาก่อน บลองโก้เลยเผยว่าเธอแปลพักไปที่เรียบร้อย เพราะวอชให้เธอชนะงานประกวด เจ๊แกซื้อใจง่ายจะจัดเลยนะครับ เสร็จแล้วทั้งสองก็ปะทะกัน ชีก็ดวลปืนกับบลองโก้พร้อมกับตะโกนด่ากันไปด้วย บลองโก้ก็รีบขึ้นรถหนีนะครับ มาเชเต้รีบขับตามและกระโดดขึ้นหลังคารถ แต่เขาก็โดนยิงจนพลาดตก บลองโก้ก็โทรบอกประธานาธิบดีว่ามาเชเต้ไม่มาตามนัด เขาคงไม่รอดแล้วแหละ มาเชเต้ก็ตื่นขึ้นมาอีกทีที่ไหนก็ไม่รู้ ลุงแกก็เดินเซโบกรถไปเรื่อยๆ แต่ก็ดันไปโบกรถของไอ้กิ้งก่าซะอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้พี่แกเปลี่ยนหน้ากลับเป็นผู้ชายแล้วนะครับ มันก็บังคับให้มาเชเต้ขุดหลุมฝังศพตัวเอง ระหว่างนั้นพี่แกก็พลาดไม่หยุด มาเชเต้ก็ขุดไปเรื่อยๆจนเจอกับอุโมงค์ข้ามชายแดน ลุงแกก็รอดไปได้ซะอย่างนั้น ไอ้กิ้งก่ามันก็พลาดไม่หยุด รู้ตัวอีกทีมาเชเต้ก็ไปไกลแล้ว ซึ่งพี่แกก็ซวยจัดเลยนะครับ ออกมาเจอพวกสารเต้ในภาคที่แล้ว ไอ้กิ้งก่าก็โดนเสิร์ฟลูกปืน ไปหวานแบบพรุน ส่วนลุงมาเชเต้ก็ออกมาถูกทางเลยรอดไปได้ เขาก็รีบกลับมาหาเครือข่าย ชีก็เรียกให้ทุกคนมาวางแผน แต่มันก็มีบางคนไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เพราะมันไม่เกี่ยวกับเครือข่ายเลยสักนิด แต่ชีก็ยืนยันว่าต้องช่วยมาเชเต้ทุกคนเลยยอม ทั้งหมดก็ปลอมตัวมาในงานของวอช โดยทุกคนในงานคือผู้โดยสารที่จะไปอยู่อวกาศนะครับ มาเชเต้ก็เผยตัวออกมาพร้อมกับบอกว่าที่โลกล่มสลายมันเป็นเพราะแกไม่ใช่เหรอ พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเอะใจ วอชมันก็อ้างไปเรื่อยนะครับ แล้วบอกว่ามาเชเต้คือคนเสียสติ และพอเครือข่ายเผยตัวออกมา วอชมันก็รีบหนีทันที ภาคนี้สองพยาบาลสุดเซ็กซี่ก็ยังคงกลาดอูซี่เหมือนเดิม มาเชเต้ก็พาโอไซริสไปที่หัวใจ แต่ยังไม่ทันได้แก้ระเบิด วอชมันก็ยิงหัวใจทิ้งจนเวลาเหลือแค่ห้านาทีเท่านั้น จากนั้นมันก็ใช้ปืนโมเลกุลยิงใส่มาเชเต้ แต่โอไซริสก็กระโดดมารับเอาไว้เพื่อเป็นการไถ่โทษ ลุงมาเชเต้ก็เดินไปหยิบอาวุธ และเขาก็เจอกับหน้ากากเรมิเซริโอ ซึ่งมันเป็นของคนที่ฆ่าริเวล่าในตอนต้นเรื่องนะครับ เขาก็รู้ทันทีเลยว่ามันคือวอชด้วยความแค้นมาเชเต้ก็เปิดฉากซัดไอ้วอชทันที แต่เหมือนว่าเขาจะเสียเปรียบ เพราะวอชมันสามารถมองเห็นอนาคตได้ ในนาทีสุดท้าย มาเชเต้ก็ใช้เหลี่ยมเปิดปืนไฟเผาหน้าไอ้วอชแบบเต็มตีน ทางด้านชีก็โดนบลองโก้เป่าเข้าที่เบ้าตาข้างที่เหลือ ตอนนี้เธอก็ตาบอดโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ วอชที่รอดมาได้ มันก็หยิบหน้ากากเหล็กขึ้นมาสวมทับใบหน้าที่เละ ผู้โดยสารก็ขึ้นยานเตรียมพร้อม แต่ยานอวกาศพี่แกสภาพเหมือน บี ที เอส สายสีเหลือง และพอบลองโก้จะไปขึ้นยาน เธอก็โดนชีในสภาพตาบอดเข้ามาดักเอาไว้ บลองโก้ก็ชักมีดขึ้นมาหนึ่งเล่ม ชีเลยท้าหนึ่งหนึ่งแบบ no อาวุธ ซึ่งบลองโก้ก็จัดให้ และแน่นอนชีสู้ไม่ได้นะครับ เพราะเธอมองไม่เห็น แต่ในจังหวะสุดท้าย เธอก็สไลด์เข้าไปต่อยเป้าบลองโก้พร้อมกับเขวี้ยงมงกุฎปักเข้าที่หัวใจ ปิดฉากด้วยการเป่าอีกหนึ่งนัด บลองโก้ไปหวัน มาเชเต้ที่หยุดขีปนาวุธไม่ทัน ลุงแกเลยกระโดดเกาะไปด้วยแม่งเลย ทางด้านชีก็โดนวอชแช่แข็งนะครับ และจับขึ้นยานไปด้วย เหล่าเครือข่ายก็โดนจับไปเป็นแรงงานบนยานกันหมด มาเชเต้ที่เกาะอยู่บนจรวด ลุงแกก็ใช้มีดตัดสายสีฟ้า และจรวดมันก็หยุดทำงานไปซะอย่างนั้น หาวิธีมาตั้งนานรอดง่ายๆแบบนี้ ส่วนวอชมันก็ขึ้นสู่อวกาศไปที่เรียบร้อยนะครับ ในตอนจบ ประธานาธิบดีก็ขอให้มาเชเต้ไปตามล่าวอชในอวกาศ ซึ่งลุงแกก็ไม่ปฏิเสธ อันนี้ไม่ออกทะเลแล้วนะครับ แต่ออกนอกโลกไปเลย และมาเชเต้ระห่ำกระฉูดภาคสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับมาเชเต้ภาคสอง เช่นเคยกับภาคหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องหาแก่นสารของหนังเรื่องนี้เลยนะ ดูเอามันอย่างเดียวพอ ในบางฉากนี่เวอร์ยิ่งกว่าการ์ตูนบางเรื่องอีกนะครับ แต่ก็เถียงไม่ได้เลยนะว่าถ้าดูแบบถอดสมองก็มันเอาเรื่อง อย่างที่เราเห็นว่ามันมีภาคสามด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะหามาสปอยเพื่อนๆดูได้ไหมนะ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ